บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะถิตัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสบุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวะมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริลา ปริลาหูปะสมนัง ธัมมเตชนะโสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ โรคา วูปะสะเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสพัง ระสัง เยปิ วิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิฏฐิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสสรา สีเสปฏิฏฐิตาไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจะเน สังโฆปฏิฏฐิโตไมหัง อุราสัพพกา อุราสัพพคุณากโร หะหะทะเย เมอนุรุทโธ สารีบุตโตจะทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิณาสวะเนไมหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสปาจะมหานาโถ อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปัฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกโร วิสันโนสิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสี จิตะวาทโก โส มัยหัง วาทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุบาลีนันทสีวลี เถราปัจจะอิเม ชาตา นลาเตติละกะมะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวะเก วกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะอังคะมังเขสุง สันทิตา ชะ ละตังนัง ระตนัง ปุระโตอาสี ทักขิเณ เมตตะสุ สุตะกัง ทักขัชชังปัจจะปัญชโตอาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง ภันทะโมระปัตริตัญจะ อาภานาทิยสุตตกัง อากาเสชนะนังอาสิ เสสาปาการะสัทธิตา ชินานา นาวรังสังยุตา สัตตัปปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัน มัตตุปัทถวา เอเสสาวินายะ ยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเม จะกิจเจนะ สะทาสัมพุทธปัจชะเร ชินะปัจชะระมัชมัชหิ วะหะรันตัง มะหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย ธัมสัทธัมมานุภาวะ ปาลิโต จะราชิชินะปัจชะเรติ